สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางหวยฮานอยนะคะ หวยฮานอยสูตรของแอดนะคะ ทุกคนสูตรของแอดเนาะ โอ้สามตัวแตกนะคะ ดีใจกับทุกท่านที่มาที่เฮงที่ปังด้วยนะคะ ได้กันไหมเนาะโต๊ดกันไปนะคะฮานอยปกติซะด้วยนะคะ เจาะเข้าศูนย์เจ็ดมาแล้วค่ะ มันจะตามตูดเราไหมนะคะ ทุกคน โอ้หวยก็ถือว่าออกโหดอยู่นะคะ ทุกคน ช่วงนี้เนาะพอได้กันไหมนะคะ หลุดหมดเลยนะคะ นอยจิตก็หลุดสำหรับนอยแยกนะคะ นอยพิเศษหลุดนะคะ นอยปกติหลุดนะคะ นอย วี ไอ พี เข้าไปที่แปด นอยกาชาดนะคะ ลากศูนย์สามแตกเลยนะคะ นอยสามัคคีเข้าไปที่เจ็ดนะคะ นอยพัฒนาเด้งอีกแล้วนะคะ หลักร้อยเข้าไปที่เก้านะคะ หลักร้อยเข้าไปที่เก้าเนาะ ตารางนะคะ ตารางแตกหกศูนย์เจ็ดนี่ค่ะ หกศูนย์เจ็ดนะคะ แอดก็จับตารางได้ด้วยนะคะ หกศูนย์เจ็ดนะคะ ปกติแตกสามตัวได้โต๊ดกันไปนะคะ ก็เจาะเข้าปกติรอบเดียวนะคะ แอดเจาะเข้าปกติแค่รอบเดียวเนาะ วี ไอ พี นะคะ ถ้าตามสูตรก็คือพวกปากกาสี อันนี้ก็คือจะมีแค่เก้าตัวเก้าชุดนะคะ ถ้าไม่กลับหัวนี่นะคะ หลักร้อยเข้าไปที่ วี ไอ พี นะคะ เสียดายไม่มีแปดสีนะคะ ศูนย์หนึ่งสอง จะตามตูดไหมนะคะ ช่องของแอดนะคะ ถ้าแนวทางหวยฮานอยจะมีของหลานแล้วก็ของแอดนะคะ ถ้าแนวทางหวยฮานอยเนาะ ของหลานแล้วก็ของแอดนะคะ ชอบของหลานจัดของหลานชอบของแอดจัดของแอดนะคะ แต่ว่าของของหลานนี่จะมาจะมาช้าหน่อยนะคะ แต่ว่าของแอดแอดก็จะลงให้เลยนะคะ ทุกคน แอดนี่จะลงให้แต่เช้าเลยนะคะ เพราะว่าทำไว้ตั้งแต่ตอนกลางคืนนะคะ แล้วก็ทำคลิปแล้วตอนเช้าก็ปล่อยนะคะ มันก็ปล่อยของมันเองนะคะ ทุกคน นั่นแหละค่ะ ก็ปล่อยไปนะคะ ได้กันไหมเนาะช่วงนี้นะคะ มีเข้ามีหลุดนะทุกคนพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูก่อนนะคะ โอ้วันหยุดนี่ก็มาเบิ้ลนะคะเจ็ดเจ็ดนะคะเจ็ดเจ็ดแปดแปดเริ่มเบิ้ลมาเลยเนาะหกเก้าหกเก้าก็มาดีห้าสี่พี่น้อง โอ้เก้าสามเวลาเราไม่ไปนี่มาดีดีๆนะคะ เวลาเราไปนี่ไม่มานะคะหกสามเก้าสามนะคะ ทุกคนเพ้อไม่ได้เลยนะคะ เลขนี้นี่หกสามเก้าสามนี่ออกสวยนะคะ ถือว่าออกสวยอยู่หกศูนย์เจ็ดที่แรกออกหกศูนย์เจ็ดแอดนะเพิ่เหมือนจะได้เลยว่าที่แรกลุ้นศูนย์หนึ่งเจ็ดค่ะลุ้นศูนย์หนึ่งเจ็ดนะคะเอ้ยเกือบแตกสามตัวเนาะเอาเกือบแตกสามตัวแตกสามตัวนะคะ เอามาดูกันเลยนะคะ มาดูกันไอ้นี่นะคะ โอ้ยสองแปดหกมาสามแปดหกนะคะหวยคือสวยดีแท้ค่ะ ช่วงนี้ไม่ปังแบบแตกยับเยินเนาะ เอาเป็นช่วงๆค่ะทุกคนบางครั้งก็ปังแบบสุดๆเลยนะคะ บางครั้งก็ไม่เข้าเลย พินิจพิจารณาวิเคราะห์กันดูเด้อแล้วจักจะมาหน่อยไหนทีนี้บาทนี่เพราะว่าแอดทำนอยรวมนะคะทำนอยแยกไม่ได้เลยค่ะ ทุกคนถ้าทำนอยแยกทำนอยนี้กระโดดไปนอยนี้นะคะทำนอยนี้กระโดดไปนอยนี้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ มันก็เลยแบบมันสลับสับเปลี่ยนนอยกันไปหมดนะคะ ก็เลยทำเป็นนอยรวมดีกว่านะคะ ถ้าชอบตัวเจาะก็จัดไปละค่ะ นี่นะคะนอยรวมนี่แหละได้กินค่ะ แต่ว่าถ้านอยแยกนี่ไปนอยกิจมานอยพิเศษนะคะ ไปนอยพิเศษมานอยปกติประมาณนี้นะคะนอยแยก มันไม่อยู่ตรงนอยของมันนะคะ ไม่ตรงปกนะคะ มันไม่ตรงปกก็เลยทำเป็นฮานอยรวมให้นะคะ ขนาดตัวตัวรูดนะคะ ตัวรูดสองตัวก็ยังบ่ได้เฮ้ยวันนี้ น่าเสียดายมากๆนอยกิจให้ไปที่สี่ห้านะคะนอยพิเศษสองสามนอยปกติศูนย์เจ็ดนอย วี ไอ พี เก้าศูนย์นอยกาชาศูนย์สามนอยสามัคคีสองสามนอยพัฒนาแปดสามนะคะ นอยพัฒนาแปดสามค่ะทุกคน หลักร้อยนะคะ หลักร้อยเก้าศูนย์หนึ่งนะคะ หลักร้อยเก้าศูนย์หนึ่งค่ะ ฮานอยรวมนะคะฮานอยรวมของวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เด่น เจ็ดแปดเก้า นะคะ เจ็ดสอง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์ นะคะ แปดสอง แปดหนึ่ง แปดศูนย์ เก้าสอง เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ นะคะ อันนี้ก็เม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวแอดก็จับตัวเด่นนะคะ รู้สึกอยากจับตัวเด่นนะคะ วันนี้คือจังมันสิมาเนี่ยนะเส้นแอดบอกว่าสั่น เจ็ดหกเจ็ดเก้า นะคะ แปดหกแปดเก้า เจ็ดแปด นะคะ ทุกคนเจ็ดเก้าหกหนึ่งนะคะ แปดศูนย์สองนะคะ เจ็ดเก้าหกหนึ่ง แปดศูนย์สอง เจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดสอง เจ็ดหนึ่งเก้า เจ็ดหนึ่งสอง นะคะ ศูนย์แปดเก้า ศูนย์แปดสอง ศูนย์หนึ่งเก้า ศูนย์หนึ่งสอง ค่ะทุกคน เอาไปพินิจเอาไปพิจารณาแล้วเอาไปวิเคราะห์กันดูนะคะ สองสามเก้าหก นะคะ อันนี้เป็นเลขทูบเนาะ อ่า ใครที่รอลุ้นเลขทูบก็รอค่ะ วันจันทร์ก็จะจุดให้อีกนะคะ อ่า เลขทูบเริ่มมาแล้วหรือเปล่านะคะ สองสาม สองสาม แล้วเหลืออะไรหวยไทยยังไม่ออก เจ็ดเก้า ตัวหวยมันสิออกตัวเก่าบ่เล่าพัฒนา สองสาม ไม่ได้นะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะ ลาวพัฒนา ลาวไม่พัฒนานะคะ เอาแคปค่ะทุกคน เอาไปมาเอาไปเฮง เอาไปปังนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีละค่ะ แคปเอาเลยนะคะ เก้ากับหกปัญหาโลกแตกนะคะ แอนเลยก็ต้องกลับหัวให้นะคะ แต่ว่าอยู่ที่ เอฟ ซี นะคะ จะกลับหัวเอาไหมนะคะ ว้าย หวย น่ากลัว เมื่อยค่ะ เหนื่อยก็พักนะคะ ไหวก็ไปต่อนะคะ ไหวก็ไปต่อ สู้กันต่อไปนะคะ โอ้ย หวยก็ได้เนาะ พวกเจ้าก็จะเป็นผ้าข่อยดูข่อยมัน ไว้ไม่แน่เด้พรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้วันอาทิตย์โอ้วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ได้ไปเที่ยวไหนกันไหมเนาะเรามาไลฟ์สดโชว์หวยกันดีกว่านะคะ อ้าวบ่เฮ็ดหยังแล้วเฮากิจวัตรประจำวันของเรานะคะ ขาดบ่ได้ค่ะ ขาดบ่ได้ค่ะสิลงแดงค่ะ อืม เอาค่ะแคปเอาเลยนะคะ หลักร้อยเก้าศูนย์หนึ่งนะคะ หลักร้อยนี่ยังใช้กันอยู่ไหมเนาะ หลักร้อยนี้ใช้กันอยู่ไหมนะคะ ทุกคนแอดก็ส่วนมาก เอฟ ซี จะวินกันมากกว่านะคะ แต่แอดก็เห็น เอฟ ซี ชอบนะคะแอดก็เลยทำให้นะคะ หลักลงหลักร้อยแล้วแต่ เอฟ ซี ชอบนะคะ บางท่านก็เอาหลักร้อยไปเล่นนะคะ ตัวเด่นนะคะ บางท่านเอาร้อยตัวเด่นไปเล่นนะคะ บางท่านก็เอาตัวเด่นนี่ไปเล่นนะคะ แต่ว่าถือว่าโอ้หวยสูงอยู่นะคะ ทุกคน หวยสูงอยู่ค่ะ โอ้ยแอดก็ง่วงค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนเด้อขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ